คุณท่านก็เลยขับเอง
สวัสดีครับร้าน PC ออโต้ซาวด์ชุมแพนะครับ วันนี้มี Triton 4 ประตู มาติดตั้งจอนะครับผม เป็นจอ Android แท้ใหม่ล่าสุดนะครับผม สำหรับจอ 10 นิ้วตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้ากากนะครับผม
ความจริงก็คือความจริง
ก็จะประมาณนี้ครับดูหนังฟังเพลงได้ตามปกติ
เสียงนี้คุ้นๆครับเนี่ย
เพียงเราเปิด hotspot มือถือให้มันครับผม
จะเป็นใครไปไม่ได้ ก็คือผมเนี่ยแหละครับ
ชั่นก็จะมีประมาณนี้ครับ Play Store YouTube นะครับผมเป็นหลักที่ว่าเราชอบเล่นกันนะครับ Google ก็มี Netflix ก็มีนะครับผมแผนที่ก็มี ก็จะประมาณนี้ครับ บลูทูธวิทยุ เวลาเราจะเชื่อมต่อ hotspot แล้วก็ไปตรงนี้นะครับผม แล้วก็เปิดแค่ตัวนี้ แล้วก็เชื่อมต่อตามปกติ แต่ตอนนี้ผมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ จะดูความคมชัดของภาพเลยครับก็จะประมาณนี้ สนใจก็ถามเข้ามาได้นะครับผมมีทุกรุ่นครับ มีรับประกันจากบริษัท 6 เดือนนะครับผมสำหรับจอ Android นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปที่ YouTube นะครับ นี่ก็เปิดตลกอยู่นะครับผม
ลงผมคือเสี่ยตัวจริงครับ
มาหาลูกสาวผมนึกคุณมาหาหวยเนี่ย
ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองไปฟังเพลง
ความจริง
ดูครับ นี่ครับ
ครับ
คู่มั่นลูกสาวผม
ใช่แล้วครับ
ผม
ผมนี่แหละครับ
ผมขอถอนมั่นได้ไหมครับเนี่ย เชิญคุณท่านก่อนครับผม
โอ้ยเอาสบายสบายอย่าไปถือตัว เรามันกันเองนะพ่อนะ มีมารยาท อีกหน่อยลูกสาวพ่อ ก็จะมาเป็นเมียผม
เรามาฟังเพลงนะครับสำหรับจอเดิมนะครับผม เนื้อเสียงจะไม่ชัดเท่ากับเราเปลี่ยนจอใหม่นะครับ เสียงจะดังขึ้นคมขึ้นนะครับผมชัดขึ้น แล้วก็เพราะกว่าเดิม ก็จะประมาณนี้ครับ สนใจก็ถามเข้ามาได้นะครับผม ภาพในโทรศัพท์อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ภาพจริงจากหน้าจอชัดเจนครับผม ถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Mitsu Isuzu Honda Suzuki ทุกรุ่นครับถามเข้ามาได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมก็ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับจอ Android ใหม่ล่าสุด 10 นิ้วนะครับผมเวอร์ชัน10 ใหม่ล่าสุด มาพร้อมกรอบ โอเคครับก็ สวัสดีครับ